นี่คุณทำอะไรเนี่ย ต้องการอะไรจากผมอะ
ฉันจะให้นายไปเจอสามีฉัน ฉันให้เงินนายหมื่นหนึ่ง
คนจนอย่างผมเนี่ยนะ คุณจะพาผมไปเจอสามีคุณ แล้วผมเอาอะไรไปสู้
คุณก็เอาเงินพวกนี้เนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆสิ ถ้าคุณจบงานไวแล้วก็ฉันให้ห้าเท่า
แล้วถ้าผมเอาเงินหนีอะ
ถ้าคุณไปแปลงโฉมทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้ภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ ฉันให้ไปเลยสิบเท่า แต่ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยก็ตามที่ตกลงไว้
ได้เลยครับ รับรองว่าทันแน่นอนครับ
ฉันไม่ต้องการความรักใดๆทั้งนั้น นอกจากความก้าวหน้าในอาชีพ ฉันชื่อมุก และนี่คือเรื่องราวชีวิตของฉัน
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับ คุณภรรยา
เราสองคนแต่งงานกันแค่ในนาม อย่าเกินหน้าเกินตาไปหน่อยเลยค่ะคุณอติเทพ
ผมมีตั๋วสองใบไปฮันนีมูนกัน ถือว่าฉลองครบรอบที่เราแต่งงานด้วยกันสองปี
เชิญคุณไปฮันนีมูนกับเลขาคุณนะคะ เห็นตัวติดกันอย่างตังเม
หึงผมใช่ไหม
ฉันไม่หึงคุณหรอกค่ะคุณสามี คุณคงไม่รู้สินะคะ ว่าฉันเนี่ยเจอคนรู้ใจคนใหม่แล้วอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงคะ คนรู้ใจคนใหม่ของฉัน เดี๋ยวยังไงขอตัวแป๊บนึงนะคะ โอ้ยเกือบโดนจับได้แล้วเนี่ย ทำไมไม่แกะป้ายออก
เอ้า ก็ผมไม่รู้นี่ ว่าแต่นั่นสามีคุณเหรอ ทั้งหล่อ สุขุม ดูดี มีฐานะ คุณไม่ชอบเขาเหรอ
เราสองคนแต่งงานกันแค่ในนามอ่ะ เขาไม่ได้รักฉันหรอก
ว่าแต่ค่าจ้างผมอ่ะ
อืม
เสร็จงานแล้วผมขอตัวนะครับ ขอบคุณครับ
เดือนนี้บริษัทของเรายอดขายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไอซ์ครับ คุณเป็นพนักงานที่เก่งมาก ผมขอปรบมือให้ครับ
จริงๆ ฉันควรที่จะเป็นพนักงานดีเด่นไม่ใช่เหรอคะ ผลงานฉันก็ดีกว่าไอ อีกอย่างยอดขายฉันเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าของไออีก
นี่มุก มันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณมุกครับ คุณควรที่จะเคารพการตัดสินใจของผมนะครับ เอาละครับ วันนี้เลิกประชุมได้
ค่ะ
นี่ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะ โกรธงั้นเหรอที่ฉันพาแฟนใหม่มาเจอ หึงฉันงั้นเหรอ
ทำไมผมต้องหึงคุณด้วยล่ะครับในเมื่อเราสองคนแต่งงานกันแค่ในนามนี่
คุณหึงก็ยอมรับมาซะดีๆเหอะ
ผมเนี่ยนะ จะหึงคนโกหกแบบคุณ
ฉันไม่ได้โกหก เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดู นาย นาย
ว่าไงครับคนสวย ตามหาผมอยู่เหรอ
รู้ได้ไงว่าจะมาหา
ก็ความจริงของคุณเนี่ยถูกเปิดเผยแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้บ้าดิฉันอุตส่าห์ให้เงินนายตั้งเยอะอะทำไมถึงทำแบบนั้น
คุณก็อย่าโกหกตัวเองสิรู้สึกแบบไหนเนี่ยก็พูดไปแบบนั้น
อะไร พูดถึงเรื่องอะไร
ก็เมื่อวานนี้คุณพาผมไปเจอสามีคุณทำไมล่ะ ผมรู้นะว่าคุณเนี่ย รักเขามาก แล้วทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อทำให้เขาสนใจ
ไม่รู้อะไรไม่ต้องพูด
โอเค แล้วคุณมาหาผมมีอะไรอีกล่ะ
คือ ช่วยแกล้งเป็นแฟนฉันอีกรอบได้ปะ
ได้ แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมไม่รับเงินเป็นค่าจ้างนะ
แล้วจะเอาอะไรอ่ะ
ไว้ผมจะบอกทีหลังแล้วกัน
นี่คุณกังแฟนใหม่ฉันเอง ทีนี้ก็คืนตำแหน่งพนักงานดีเด่นมาให้ฉันได้ละ
กัน เดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่เดิมนะไปดื่มกัน
ได้ครับเจอกันร้านเดิมนะครับ
นี่ นายสองคนรู้จักกันเหรอ
ก็คุณอติเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนยากไร้ให้ข้าวผมกินตลอดเลย เราก็เลยสนิทกันอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมไม่บอกฉันเล่า
เอ้า ก็คุณจ้างผมมานี่ จ่ายค่าจ้างผมมาแล้วกัน
เอาเท่าไหร่ล่ะ
ครั้งนี้ ผมขอค่าจ้างเป็น ความรู้สึกคุณแล้วกัน คุณอย่าหลอกตัวเองอีกเลย ผมเชื่อว่าคุณอติเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ดีพอแล้วก็รักคุณมากด้วย ผมขอตัวนะ เจอกันนะครับ
ที่ เขาพูด หมายความว่าไงอ่ะ
มุก เราสองคนไม่ได้แต่งงานกันแค่ในนามนะ ผมรักคุณจริงๆ
คุณมารักฉันตอนไหน
ผมรักคุณตั้งแต่เจอคุณครั้งแรกแล้ว แต่คุณนะไม่รู้ใจตัวเองมากกว่า
บ้า
ตอนเนี้ยเราสองคนก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนะ ผมว่าเราไปทำหน้าที่ของสามีภรรยากันดีกว่า
บ้าแล้ว